ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot วันนี้ทำ Pick a Card ในหัวข้อ ความรู้สึกของคุรุที่ดูแลคุณอยู่ มาเช็คพลังงานกันนะคะว่าคุรุครูบาอาจารย์ที่เขาแอบดูแลคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณขั้นสูงนะคะ Higher Self หรือว่าคุรุครูบาอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ เขามีความรู้สึกอะไรยังไงกับคุณกันบ้าง คุณจะดื้อแค่ไหนนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ท่านอยากจะบ่นผ่านไพ่บ้างหรือเปล่านะคะ และคำสอนต่างๆนะคะ ที่เขาอยากจะให้ไว้กับคุณ ลองเช็คด้วยการเลือกกองไพ่3กองนะคะ ตุ๊กตา3ตัว และลงไปดู Time Stamp ข้างล่างได้เลยนะคะ ไปฟังคำตอบกันเลย สวัสดีคนที่เลือก Pick a Card กองที่1ในหัวข้อ ความรู้สึกของคุรุที่ดูแลคุณอยู่ ก่อนอื่นเรามาเช็คคุรุของคุณนะคะ ท่านนะคะจะเป็นคนที่มีความเกี่ยวกับผืนดิน ธรรมชาติ จิตวิญญาณ ความเป็นโลกใบนี้นะคะ อาจจะเป็นพระแม่ธรณีนะ หรือว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับความตาย ความเงียบ เทวทูตแห่งความฝันนะคะ เป็นเรื่องของการทำลายล้างก็ได้ พระศิวะนะคะ หรือว่าองค์เทพต่างๆ ที่อยู่ในโลกนี้ รวมไปถึง ลักษณะของท่านนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้หญิงนะคะ เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด แข็งแกร่ง เข้มแข็ง มีความสามารถนะคะ ในด้านของการพังทลาย การรื้อถอนสิ่งต่างๆ ในเรื่องของจิตใจ จิตวิญญาณ เพื่อกอบกู้และสร้างใหม่นะคะ มีความอดทน ความฉลาด ความสามารถ แล้วก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับการทำนายทายทักอนาคต หรือว่าเป็นผู้ที่มีญาณทิพย์ในการมองอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุรุในโลกหรือว่าคุรุในจิตวิญญาณก็ตามทีนะคะ จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้หญิงอยู่ในตัวเองสูงมากค่ะ แต่ว่าจะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงแกร่ง เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ฉลาด มีความสามารถเยอะ มีความอดทนและมีความรอบรู้นะคะ การหยั่งรู้อนาคต การเชื่อมโยงโชคชะตา ความฝัน ความตาย แล้วก็ผืนดิน ความเป็นจิตวิญญาณของโลกใบนี้ ความรู้สึกของครูรู้ที่ดูแลคุณอยู่ตอนนี้นะคะ เหมือนกับท่านเองนะคะ มีความเป็นกัลยาณมิตรนะคะ มีความโอบอุ้ม ความเอ็นดู แล้วก็เหมือนอยู่เคียงข้างนะคะ คอยแบบประคับประคองให้ความรัก ความเป็นกัลยาณมิตร แล้วก็การดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลยนะคะ เรียกว่ามีความรู้สึก ที่เหมือนกับ ดูแลคุณแบบ เพื่อนแบบน้องแบบลูกหลาน คุรุของคุณนะคะอาจจะไม่ได้ตามประกบ ติดประชิดตัวหรืออะไรอย่างนั้นนะคะแต่เหมือนคอยแบบ ดูแลนะคะอยู่ไกลๆนะคะ <laughs> ว่ามันแบบจะใกล้หรือไกลก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะเหมือนแบบเฝ้าดูอะค่ะว่าคุณเติบโตได้ไหมคุณทำได้หรือเปล่า คุณสามารถที่จะเยียวยาจิตใจได้หรือเปล่า ไม่ได้เข้าไป อยู่ใกล้หรือว่าสัมผัสตลอดเวลาแต่เหมือนปล่อยให้โตเองอะค่ะ <laughs> เอาแบบว่าโยนทิ้งน้ำไว้แล้วเดี๋ยวก็โตนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนไว้วางใจนะคะว่าคุณจะเอาชนะ อัตตาตัวตนและจิตใจภายในของคุณได้ เขาก็เลยไม่ได้มาให้คำสอนบ่อยๆหรือว่าไม่ได้มาจี้ว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่เหมือนแค่เฝ้าดูว่าคุณทำได้หรือเปล่าถ้าทำไม่ได้ก็เข้ามาช่วยนะคะ เหมือนเขาอยากจะให้คุณเห็นว่าความรักมันอยู่รอบตัวเสมอ และท่านไม่ได้ไปไหนไกลนะคะอยู่ดูตลอด แต่แค่ไม่ได้มาปรากฏให้เห็น หรือไม่ได้มาจำจี้จำชัยนะคะให้เราทำอะไร และเหมือนกับท่านทำให้คุณได้ค้นพบความรักนะคะที่อาจจะหมายถึงการเป็นรักแรกที่ เป็นรูปแบบของสีสันอันสดใสแรงบันดาลใจของบทกวีอะไรพวกนี้ และมันมีความรู้สึกที่เหมือนกับทำให้คุณเห็นว่า ความรักมันอยู่รอบตัวจริงๆนะ คือเวลาที่เขาเห็นคุณมันทำให้ รู้สึกว่ามันน่าเอ็นดูอ่ะ <laughs> มันน่ารักมัน น่าให้การทนุถนอมแล้วก็เหมือนกับทุกครั้งที่คุณผ่านบทเรียนอะไรได้นะคะก็จะมีความยินดีด้วย ในเรื่องของความสามารถของคุณ แต่ว่านะคะมันก็มีบางทีเหมือนกันที่อาจจะ แอบ กังวลใจนะคะเกี่ยวกับ ว่าคุณจะผ่านบทเรียนเหล่านั้นไปได้หรือเปล่า แต่ก็คอยอยู่เคียงข้างเสมอนะคะเราว่าพลังงานของคนที่เลือกกองนี้นะคะความสัมพันธ์ของคุณกับคุรุเนี่ยถือว่าเป็นโหมดของความรักความเมตตาความกตัญญูความเกื้อกูลนะคะ และเขาดูแลคุณเหมือนพ่อดูแลลูกเหมือนพี่ดูแลน้องนะคะมันเป็นความ จะใกล้มากก็ไม่ใช่ประคบประหงมก็ไม่ใช่แต่ก็เหมือนคอยอบอุ้มอยู่ตลอดเวลาและเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะให้ความไว้ใจ ให้ความเชื่อใจ แล้วก็ให้ความรักอยู่เสมอ และคำสอนนะคะของคุรุของคุณ เหมือนท่านจะอยากให้คุณนะคะ เรียนรู้ที่จะเชื่อใจตัวเอง เรียนรู้ที่จะโอบกอดนะคะ ความรักเอาไว้กับตัวเอง โอบกอดเด็กน้อยภายในใจของตัวเอง แล้วก็สนุกแบบเด็กๆค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ฝึกฝนไปทีละนิด ไม่ต้องรีบร้อน แต่ขอให้เชื่อใจจิตวิญญาณภายใน และการนำทางของครูครูบาอาจารย์นะคะ บางครั้งท่านก็อยากให้คุณกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเด็กๆบ้าง ได้มีพลังงานบวกนะคะที่ดี มีกิจกรรมที่สนุกสนาน มีการไปพบเจอกับผู้คน เพื่อเรียนรู้ความรัก การโอบกอด การช่วยเหลือ โอบอุ้มผู้อื่น และการโอบอุ้มเด็กน้อยในใจของคุณเอง ตัวตนภายในนะคะ เด็กภายในที่เป็นอุปลักษณะนิสัยต่างๆ ที่หล่อหลอมชีวิตปัจจุบันของคุณ เราจะเรียกว่าเด็กน้อยภายในใจค่ะ จริงๆก็คือประสบการณ์ที่คุณมี แล้วก็ความรู้สึกที่มันสั่งสม อยู่ภายในตัวคุณนะคะ ใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องของเด็กน้อยภายในใจเพิ่มเติมเพื่อ Open นะคะ เด็กคนนั้นตามคำสอนของครูรุนะคะ ให้เขาได้รับความสุข ความโอบกอด ความรัก และชีวิตใหม่ที่เติบโตมากขึ้นกว่าเดิม ก็สามารถลงไปดูข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับคอร์ส 10 10 โอบกอดเด็กน้อยในใจได้นะคะ จะใส่ข้อมูลเอาไว้ข้างล่างนะคะ และก็นะคะ เรื่องราวของสิ่งที่เขาอยากจะให้คุณทำในช่วงเวลานี้ เขาอยากให้คุณมองเข้าไปให้ลึกถึงความจริงภายใน ภายใต้หน้ากากของผู้คนที่สำแดงตัวตนภายนอก จะมีจิตวิญญาณข้างในที่เป็นความบริสุทธิ์ เป็นแก่นแท้ เป็นตัวจริง ขอให้เชื่อและภักดีต่อจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์เหล่านั้นนะคะ ขอให้เชื่อว่าทุกสิ่งจะเป็นไปได้ ขอให้เชื่อในโชคดีของชีวิต เหมือนจะเล่นกับความเชื่อเลยนะคะ สิ่งที่เขาอยากให้คุณทำก็คือการมองเข้าไปถึงความจริงภายในของผู้คน และเชื่อด้วยหัวใจว่าทุกคนนั้นจะสามารถค้นพบการเยียวยา การเปลี่ยนแปลง และสามารถที่จะนำโชคดีให้กับชีวิตของคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะไปไหน ขอให้มองความเป็นจริงค่ะ ขอให้มองถึงจิตวิญญาณภายใน มองด้วยมุมมองที่ตื่นรู้ด้วยปัญญาตาที่3 เราจะเห็นสัจธรรม เราจะเห็นชีวิตใหม่ เราจะเห็นโชคดี และความสวยงาม ความรัก อยู่ในทุกสรรพสิ่งนะคะ และความรู้สึกของคุรุที่ดูแลคุณอยู่ ท่านเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญเข้มแข็ง เก่งฉลาด และเป็นผู้ทำลายล้างทุกสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาไปสู่ความฝัน ความดีงามในอนาคตนะคะ ความรู้สึกของท่านที่มีต่อคุณนั้นเป็นความรัก ความอบอุ้ม ความเป็นกัลยาณมิตรนะคะ การไว้วางใจ ความเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถผ่านตัวตน และแปลเปลี่ยนเส้นทางของคุณไปสู่การเติบโตและตื่นรู้ได้ เป็นความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ ตรงกันข้ามกับ character ของท่านที่อาจจะแข็งแกร่งดุดัน แม้จะเป็นผู้หญิงก็เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด และมีมาดพอสมควรนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวเรื่องราวเหล่านี้ หรือรับการไร้โค้ดหรือเรียนในคอร์สเรียนก็สามารถทักทายนะคะ ตามช่องทางไลน์ข้างล่างได้เลย ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์แชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a Card กองที่ 2 ในหัวข้อความรู้สึกของคุรุที่ดูแลคุณอยู่ มาเช็คพลังงานคุรุกันก่อนนะคะ คุรุของคุณนะคะ เป็นคุรุแห่งปัญญาค่ะ เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด ตื่นรู้ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ พลังงานของความเป็นแม่สูงมาก เป็นพระแม่ธรณีก็ได้ เป็นพระแม่โพธิ์ศก เป็นพระแม่นะคะ กวนอิมก็ได้เหมือนกัน เป็นเทพแห่งความทรงจำของจิตวิญญาณนะคะ ความตาย การทิ้งบางสิ่งบางอย่างของความทรงจำไว้เบื้องหลัง หลังจากที่เราจากโลกใบนี้ หรือว่าแปลเปลี่ยนไปสู่จิตวิญญาณสู่ร่างใหม่นะคะ จะเป็นเทพีสายรุ้งนะคะ ผู้ที่รับเอาดวงวิญญาณขึ้นสู่สวงสวรรค์ก็ได้นะ มีความเป็น จิตวิญญาณที่อิสระค่ะ ตื่นรู้อิสระ มีความเป็นเด็ก ตัณหาราคะ ความไหววูบไปกับกิเลสต่างๆนะคะ เหมือนบางครั้งเขาก็อยากให้คุณถอยออกมาเพื่อที่จะรอจังหวะเวลาที่ใช่มากกว่านี้ คือมันเป็นจังหวะที่เหมือนชีวิตคุณอาจจะเจอกับ ความ ร้อนรน ร้อนแรงของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าอันตรายจากกิเลสตัณหานะคะ ก็เลยเหมือนท่านกำลังรู้สึก กังวลใจ ว่าคุณจะผ่านไปได้ไหม คุณจะติดกับ โจทย์ของจิตวิญญาณและการเรียนรู้หรือเปล่า คุณจะสามารถที่จะอดทนเพื่อที่จะก้าวผ่านเรื่องราวคิดเครียด ความคิดเยอะคิดมากนะคะ ตรงนี้ไปได้หรือเปล่า เขาอยากให้คุณฟังเสียงในใจนะคะ รับภูมิปัญญาภายใน และก็ปล่อยวางช่วงเวลาที่มันยังไม่ใช่ ให้มันเป็นเวลาที่เหมาะสม ค่อยเข้าไปนะคะ ในเส้นทางที่คุณรู้สึก เร่าร้อนในจิตใจนะตอนนี้ บางทีนะคะ ท่านเองก็ส่งงานหรือว่า บางสิ่งบางอย่างมาให้กับคุณในช่วงเวลาที่ มันอาจจะ ต้องก้าวผ่านคืนวันอันมืดมิด เพื่อไปสู่จังหวะที่คุณรอคอยอย่างจดจ่อในเส้นทางของชีวิตและภารกิจทางจิตวิญญาณนะคะ ดังนั้นความรู้สึกตอนนี้ค่อนข้างหวั่นใจอะค่ะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะปล่อยความเป็นอัตตาตัวตนนะคะ สิ่งที่คุณยึดไว้ได้หรือเปล่า คำสอนของคุรุนะคะที่อยากจะมอบให้กับคุณ เขาบอกว่าทุกการจบคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ ตอนนี้จักระของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจักระที่2 จักระที่6 จักระที่7 เป็นพลังงานที่คุณจะต้องสมดุลให้ได้ นั่นก็คือการ ไว้เนื้อเชื่อใจตนเองนะคะ การรับรู้ถึงการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่สูงกว่าตัณหาราคะ แต่ไปในด้านของการตื่นรู้ การตระหนักรู้ การเข้าสู่ปัญญาตาที่3 การเข้าสู่พลังงานของจักรวาล บางคนเจอคู่ทวินเฟลมนะคะ คู่ที่ช่วยคุณตื่นรู้ในเส้นทางของจิต แต่ต้องผ่าน การอดทนนะคะ ที่จะออกจากความลุ่มหลง หรือว่าแมกเนติกให้ได้ก่อน ดังนั้นอยากจะให้คุณนะคะ ให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยง การเรียนรู้ด้านจิตวิญญาณ และมันจะค้นพบนะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจากนี้ คุณจะได้รับรู้ข้อมูลความจริงบางอย่าง ที่คุณสงสัยและรอคอยมันอยู่ ท่านจะส่งคำตอบมาให้นะคะ อาจจะมาช้าๆแบบส่งโทรเลข อาจจะมาเร็วๆแบบส่งโทรจิต ก็ต้องรอดูไปค่ะ แต่ยังไงก็จะมาแน่ๆนะคะ เพียงแค่ทำใจให้สงบ ปล่อยวางออกจาก ความลุ่มหลงในช่วงเวลานี้ก่อน สิ่งที่เขาอยากให้คุณทำตอนนี้นะคะ ก็คือการแปลเปลี่ยน ความเชื่อ มุมมองชีวิต ประเพณีและสิ่งที่คุณเคยยึดติดอยู่ ให้กลับเข้าสู่ จิตเดิมแท้ค่ะ กลับเข้าสู่บ้านของคุณนะคะ บางคนทำงานต่างจังหวัดหรืออะไรพวกนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสได้กลับบ้าน ไปเรียนรู้วิถีบางอย่างของความเรียบง่ายมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงนะคะกำลังจะเกิดขึ้น และคุณก็ควรที่จะโอบรับมัน โดยที่ปล่อยวางความกลัวความเชื่อแบบเก่าๆ ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้หรอก มันอาจจะเป็นทุกข์ หรือมันอาจจะไม่มั่นคงอะไรพวกนี้นะคะ ให้ปล่อยวางไปแล้วลองกลับไปสู่ความรู้สึกที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการกลับไปใช้ชีวิตนะคะ ในวิถีที่ราบรื่น ราบเรียบนะคะ ตามชนบทต่างจังหวัด หรือการกลับเข้าสู่สิ่งที่คุณปรารถนาที่แท้จริง แต่คุณควรที่จะเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะคะ อะไรที่เคยยึดเคยกลัวเคยกังวล ลองเรียนรู้ใหม่ที่จะมองมันในมุมอื่นค่ะ แล้วคุณอาจจะได้เห็นโอกาสใหม่ๆ มากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นนะคะ คนที่เลือกกองนี้ ความรู้สึกของคุรุที่ดูแลคุณอยู่ตอนนี้ ท่านรู้สึกหวั่นใจนะคะ อยากจะให้คุณปล่อยวางความหลงไหล ความเร่าร้อน ความเร่งรีบ แล้วกลับเข้าสู่ภูมิปัญญาภายใน ฟังเสียงหัวใจ วางความเครียดความคิดมากและความยึดติดลง ถอยหลังออกมาสักก้าวหนึ่งนะคะ แล้วคุณจะเจอว่าทุกสิ่งนั้นมันมีจังหวะเวลาที่เหมาะสมในการค้นพบนะคะ เส้นทางของการออกจากคืนวันอันมืดมิด สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะกำลังจะพัดพาชีวิตของคุณไปในอีกเส้นทางหนึ่ง ขอให้รอด้วยจิตใจที่จดจ่อในจังหวะเวลาที่ใช่เหล่านั้น มันจะมาถึงอย่างแน่นอนค่ะ เชื่อเสียงภายในใจนะคะ คุรุกำลังคอยนำทาง คุณไปสู่ภารกิจที่ใช่และชีวิตที่จริงแท้มากยิ่งขึ้น ใครที่อยากจะเช็คพลังงานดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถทักทายมาดูดวงส่วนตัวกันได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a Card กองที่ 3 ในหัวข้อความรู้สึกของคุรุที่ดูแลคุณอยู่ เช็คพลังงานคุรุของคุณนะคะ ท่านอาจจะเป็นผู้หญิงโสด หรือผู้ชายที่มีความเข้มแข็ง แข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยว แล้วก็อบอุ่นอ่อนโยนลึกๆอยู่ภายในนะคะ มีความเป็นเดวิลด้วยนะคะ เป็นเทวทูตยามค่ำคืน และก็มีความเกี่ยวข้องกับความเมตตากรุณา ความเป็นแม่ ความเป็นเทพีในการเลี้ยงดูบุตร เป็นผู้เสียสละนะคะ อาจจะเป็นทหารหรือว่าเป็นคนที่เกี่ยวกับการปราบปรามนะคะ อริความชั่วร้าย บางคนก็เป็นจิตวิญญาณของคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวเก่านะคะ ที่เคยดูแลเลี้ยงดูกันมาเลยก็ได้ แต่ว่าลักษณะนิสัยท่านนะคะ จะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความรักตัวเอง ไว้วางใจ ปรับตัวเก่ง เราก็อาจจะใจร้อนดุดันสักนิดหนึ่งนะคะ และตามหัวข้อนะคะ ความรู้สึกของคุรุที่ดูแลคุณอยู่ ท่านรู้สึกถึงความหลงไหลนะคะ เป็นความเสน่หานะคะ มีความปรารถนา มีความชอบ มีความหลงเสน่ห์ของตัวคุณอยู่พอสมควรนะคะ เหมือนท่านอยากจะสื่อสาร อยากจะพูดคุย บางทีเหมือนกับ อยากจะให้คุณมีรอยยิ้มนะคะ มีความสุข มีความเชื่อมั่นในความเป็นไปได้และความสวยงาม ความสมบูรณ์ของทุกสรรพสิ่ง การเรียนรู้ที่จะมองเห็นความงามนะคะ และมองเห็น ความสุข บางทีเหมือนท่านต้องการจะให้คุณ ยิ้มรับนะคะกับทุกสิ่ง แล้วก็ยิ้มให้ท่านบ้าง <laughs> มันเหมือนกับเป็นลักษณะของความหลงไหลนะ ในตัวของจิตวิญญาณที่ท่านดูแลนะคะ ตัวคุณเนี่ยแหละ คือเขาเหมือนกับเขาหลงไหลคุณ แล้วก็ปรารถนาที่จะสื่อสาร ปรารถนาที่จะพูดคุย อยากจะปกป้องนะคะ ปัดเป่าความชั่วร้ายไม่ให้ก้ำกลายเข้าใกล้คุณได้ เหมือนมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายๆอย่างที่อาจจะเป็น อดีตนะคะสำหรับใครบางคนที่ครูรู้เป็นคนที่เคยใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เป็นอดีตสามีภรรยา หรือว่าจะเป็นครูที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นไปได้ว่าเขาค่อนข้างจะหลงเสน่ห์คุณมากๆ แล้วก็เป็นห่วงคุณมากๆ อยากจะมอบแต่สิ่งดีๆ มอบแต่ความสุข ให้คุณมีรอยยิ้ม มีความสนุกในชีวิตนะคะ มันเหมือนกับมีการอยากสื่อสารมากๆนะคะ อยากคุย อยากเข้าหา อยากจะอบอุ้มปกป้อง แล้วก็มีความเสน่หาที่ลึกซึ้งด้วยนะคะ มีใครในที่นี้หลงรักกับครูครูบาอาจารย์ที่เป็นคนหรือเปล่านะคะ มันมีความรู้สึกถึง พลังงานของความ โหยหา ความรัก ความปรารถนาดี แล้วก็การอยากปกป้องดูแล อยากเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คุณได้รับแต่สิ่งดีๆ คำสอนของครูนะคะ ท่านอยากจะให้คุณไปต่อในเส้นทางของชีวิต มีความสุข ความสนุก และก็เพียรพยายามไปสู่เส้นทางที่ดีกว่า ในการตื่นรู้นะคะ การเจริญงอกงาม การเติบโต เป็นดอกบัวที่พ้นจากน้ำ ผลิบานนะคะ ไปสู่ความสวยงามของชีวิตที่แท้จริง สนุกหัวเราะ enjoy กับชีวิตบ้างนะคะ อย่ากังวลใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ให้เรียนรู้ที่จะก้าวต่อไปในวันข้างหน้า และเชื่อว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่า ใช้ชีวิตเหมือนเด็กที่ไร้เดียงสาค่ะ อย่าไปหวั่นเกรงหรือว่าหวั่นกลัวกับอนาคต อย่าไปรู้สึกท้อใจหรือผิดหวัง เขาอยากให้คุณสนุก มีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ ท่านอาจจะมองเหมือนคุณเป็นเด็กน้อยนะคะ ที่ ต้องคอยดูแล คอยช่วยเหลือ คอยบอกนะคะ ให้ทำนู่นทำนี่สักทีเถอะ เพียรพยายามหน่อยนะคะ ที่จะฟังเสียงของท่าน และสิ่งที่ท่านอยากจะให้ทำหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ อยากจะให้คุณเชื่อเรื่องของโซเมตเนื้อคู่ คู่ครองในอนาคต ความเป็นจริงและความเป็นไปได้ที่จะสร้างสรรค์ ความรักและชีวิตไปพร้อมกัน อยากให้คุณมี image นะคะของภาพฝัน ชีวิตในอนาคตที่มีคู่ มีคนรัก มีการเปิดใจ เหมือนอยากจะให้คุณเรียนรู้ที่จะค้นพบความรักและก็เชื่อมั่นว่าคุณมีเนื้อคู่โซเมตคนที่ใช่ของคุณจริงๆ ให้ใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์และ เชื่อว่าอนาคตมันจะมีแต่สิ่งที่ดีและเป็นไปได้ มองเห็นภาพให้ชัดค่ะ แล้วคุณจะสร้างอนาคตได้อย่างตรงกับโจทย์ที่คุณตั้งไว้ในใจและความคิดของคุณเลย ดังนั้นนะคะ ความรู้สึกของคุรุที่ดูแลคุณอยู่ มีความเสน่หา หลงไหล โสดเพื่อรอเธอ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคุรุที่เหมือนกับเป็นจิตวิญญาณเดิมของคนที่เคยมีพันธสัญญาร่วมกัน คนที่เป็นคู่ในอดีตชาติด้วยก็ได้นะคะ ดังนั้นมันจึงมีไพ่เดวิล และความลุ่มหลงในรอยยิ้ม ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ภายในชีวิตที่เขาอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณเสมอนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะคะสำหรับใครที่คุรุอาจจะเป็นมนุษย์โลกหรือว่าเป็นเพื่อนแท้ทางจิตวิญญาณ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณด้วยในคราวเดียวกันนะคะ ก็สามารถทักทายมาปรึกษากันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ